พลังของเด็กคือพลังแห่งความเปลี่ยนแปลง โครงการเสริมพลังเด็ก สานพลังชุมชนเข้มแข็ง ได้พยายามมุ่งไปสู่จุดดังกล่าว เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มแกนนำเด็กและเยาวชนขึ้นมา ด้วยการเปิดโอกาสให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการทัศนศึกษา ดูงาน และการเข้าค่ายทำกิจกรรมเสริมพลังเด็ก เพื่อเปิดโลกทัศน์และมุมมองใหม่ๆ อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆ เกิดความมั่นใจที่จะนำความรู้หรือเทคนิคใหม่ๆ ที่ได้ไปพัฒนาโครงการของตนเองให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ออกมาอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ยังเน้นการทำงานร่วมกับผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น และการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ทั้งนี้โดยมีคุณครู ผู้ปกครอง ชาวบ้านในชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้แนะนำและคอยให้คำปรึกษา นอกจากนี้เด็กยังได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตอีกด้วย
อยากทำหลาย ๆ อย่างดูครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบก็อยากเลี้ยงกบ เพราะว่าจะได้ขายด้วยได้กินที่บ้านด้วยครับผม ก็หวังว่าจะได้ประหยัดเงินด้วยครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับ ได้ความรู้ติดตัวไปในอนาคตนะครับ ถ้ามีอะไรทำก็จะมาทำอาชีพนี้แหละครับ
ถ้าเรารู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตแรก ๆ เลย เราก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ คือเราก็เพาะเห็ดขายแล้วก็มาแปรรูปได้เลย
โครงการมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก เป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน และขยายไปสู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและคนในชุมชนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ฝึกเต้นมาตั้งแต่ป สี่ ค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราแข็งแรง และก็ได้ความรู้จากที่นี่ แล้วก็ไปบอกต่อๆให้กับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆได้ด้วยค่ะ ก็เพราะว่าเรามั่นใจในตัวเองค่ะว่าเราทำได้ และก็กล้าที่จะทำ พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ เคยมาดูพวกเราเต้นแสดงกันอยู่โรงเรียนค่ะ และหนูก็เอาไปสอนอยู่บ้านค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเต้นกันเยอะๆค่ะ เพราะมันดีต่อร่างกายมากเลยค่ะ แต่ก่อนหนูเต้นมาแรกๆก็หน้าซีดๆ พอเต้นไปเต้นมาก็แข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ได้ฝึกความมั่นใจให้กับตนเองค่ะและความกล้าแสดงออกและยังพัฒนาจากตนเองที่ไม่กล้าพูดก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขึ้น
ด้วยความเชื่อมั่นที่ว่าสองมือน้อยๆของเด็กสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แต่การที่จะนำไปสู่การเสริมพลังให้กับเด็กเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นนั้น หัวใจสำคัญคือการสร้างโอกาสให้กับเด็กนักเรียนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจผ่านตัวแบบผู้นำ การมีส่วนร่วมของครอบครัว ชุมชน ในการเสริมพลังเด็ก การเปิดพื้นที่ของการสื่อสาร การเรียนรู้ต่อชุมชนและสังคม และการสร้างความกระตือรือร้นให้เด็กนักเรียนไม่หยุดนิ่งในการทำงานต่อไป เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ที่จะมีทักษะชีวิตคู่ไปกับการดำรงชีพ
เราก็รู้จักสมุนไพรมากขึ้น การทำน้ำสมุนไพรมีประโยชน์ยังไง ความรู้ที่เราได้ก็สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ นำไปใช้หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น สมุนไพรเนี่ย ถ้ามีคนเป็นไร เรารู้จัก เราสามารถนำไปรักษาเขาได้
เพราะเราเริ่มเรียนและปฏิบัติไปด้วยครับ เราเลยมีความรู้ ผมผมจะทำเห็ดฟางในตะกร้าครับ ผมผมผมว่าจะไปสอนให้ตาอะไรบ้างครับ ผมอยากให้ตาทำครับ ตาเขาแก่แล้วผมไม่อยากให้เขาไปทำงานรถไถอันเนี้ยครับ
การเป็นมัคคุเทศก์น้อย ก็ไปใช้ในอย่างเช่นเราจะไปเรียนที่ต่างๆ ไปเรียนนอกโรงเรียนสถานศึกษา ก็เราจะมีความรู้ในด้านนี้ติดตัวไปด้วย เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องฝึกไว้เพื่อในใช้ในวันภายภาคหน้า
ก็น่าจะได้ความ ความเป็นเพื่อน ความเป็นครอบครัวจากเพื่อน ๆ ที่ทำด้วยกันน่ะค่ะ ทำในเวลาที่นานแล้วอะค่ะ มีความอบอุ่น มีความอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะค่ะ เป็นเหมือนครอบครัวค่ะ
การเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ให้เด็กเรียนรู้ที่จะดึงศักยภาพและพลังสร้างสรรค์ที่ตนเองสามารถทำได้อย่างมีสติเท่าทันและใช้ปัญญาความรู้เป็นเครื่องนำทางผ่านรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย จะเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของการนำพลังอันมหาศาลที่มีอยู่ในตัวเด็กและเยาวชนออกมาใช้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เป็นพลังสร้างสังคมที่ดีงามทั้งสำหรับเด็กและชุมชนต่อไป
โปรดจับมือฉันและเดินไปพร้อมกันทุกสิ่งที่เคยฝันเราจะสร้างมันด้วยใจ แม้เส้นทางห่างไกลเราไม่หวั่น โปรดจับมือฉันก้าวไปพร้อมกันเรื่องราวในวันนั้นแม้ว่าจะเรื่องร้ายเพียงใด เราจะเป็นดังแสงวันใหม่ เราจะเป็นดังแสงวันใหม่ เราจะเป็นดังแสงวันใหม่
ฉัน ไม่รู้หนทางจะไกลแค่ไหน ขวากน้ำขวางกันมากมายเท่าไร แต่ใจของฉันนั้นยังทนไหว เพราะฉันมีแสงนำทางส่องไป จุดหมายที่คนอาจยังไม่เห็นทาง เมื่อฉันได้สบตาเธอคู่นั้น จึงได้พบกับสิ่งที่ตามหาได้โปรดจับมือฉันและเดินไปพร้อมกันทุกสิ่งที่เคยฝันเราจะสร้างมันด้วยใจ